สวัสดีจ้า กลับมาพบกับฉันอีกครั้งฮีโร่มิก วันนี้ฉันจะมาตีบวก 7ให้เพื่อนๆดู มันไม่ยากอย่างที่คิด ขอแค่ใจเรากล้าหรือเปล่า แค่นั้น มาดู นี่ บวก7สไนเดอร์153 ล้าน เป็นไง และ นอยเออร์บวก7 255 ล้าน โอ้โห สุดยอดจริงๆ ตามสูตรของฉัน การตีบวก เราก็ต้องหาตัว มาย่อยก่อนเขาเรียกตัวอะไรล่ะ ตัวล่อนะ ถ้าไม่ล่อหวดเลยนี่ ตาย โอกาสติด ยาก เราก็หาตัวล่อสัก 2-3 ตัว ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน 2 ตัว ตัวที่ 3 เปเรส มา ซื้อมา เนสมิธซื้อมาเป็นตัวล่อ มาดู การตีตัวล่อที่ถูกวิธี วิธีอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่รู้เราต้องตีตัวล่อ ตีให้แตกสัก 2-3 ตัว เอาเคส ถือว่าเป็นเคสนะ โอ้1 บวก 1ก็แหกเลยหน่อย3 บวก 0ไปก่อนละลายบวก 0ทิ้งก่อน มันเป็นไม่เป็นสิริมงคลนะ เก็บไว้มันจะเป็นลางที่ไม่ดีบวก 0เนี่ย ละลายทิ้งไปก่อนแต่บวก 0แหกนี่หัวร้อนเลยนะ มา ตีตัวล้อต่อ เดี๋ยวทำลายบวก 0อีก ไม่เป็นสิริมงคลทำลายทิ้งไป โอเค มา เอาให้แตก ปึ๊บ ชน ตี โอเค ใจเย็นๆนะเพื่อนๆ อย่ารีบ เราจะบวกตัวแพงๆเนี่ย ต้องอย่ารีบ อย่าใจร้อน อีกตัวหนึ่ง เนสมิธ ติด โอเค เราจะล่อด้วยการบวก3นะ สูตรของฉัน จะล่อด้วยการบวก3 1 2 และ 3 แหก โอ้โห เสือกติด ไม่เป็นไร ยังมีอีก2ตัว มา 1 อันนี้มันหน้าเหมือนผู้หญิงเลยวะ 2 และ 3 ยังไง โอเค และ บวก7 สไนเดอร์ มา ตีเลยแล้วกัน ขี้เกียจล้อแล้ว มาดู โอ้ย มือสั่น ใจเต้น ฉันจะชนกัน7ครั้งนะ 1 2 3 4 5 6 และ 7 ไป สไนเดอร์ บวก7 เย็ดแค่ นี่ครับ สไนเดอร์บวก7
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน
โอ้โห
บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
ดวงมาว่ะ ดวงมันมา โอ้โห แม่ แสงมันแสบตาเหลือเกิน โอ้โห สไนเดอร์บวก7 ทำไปได้ เดี๋ยวขอแคปจอก่อน นี่ ต้องไปอวดกันหน่อย ฟ้าบ เดี๋ยวเพื่อนๆ ขอแคปจอแป๊บหนึ่ง โอ้โห สุดยอด สุดติ่งกระดิ่งแมว สวยงามเหลือเกิน มาดูสแตทกันดีกว่า ไหน ขอดูสแตทหน่อย นี่สไนเดอร์บวก7เป็นยังไง โอ้โหส่งไกลนี่สี่ทองเลยนะ122โอ้โหสุดยอด ส่งสั้น111ยิงไกล110พลังการยิง109อ่านเกม113โอ้โห สุดยอดจริงๆ โอเค มา ตัวต่อไป หน่อย ตัวความหวัง ของเรา หน่อยบวก7เครียด จริงๆอยากให้สไนเดอร์แตกนะเพื่อนๆแต่สไนเดอร์ดังติด แล้วนอยเออร์จะติดไหมเนี่ย เฮ้ยเครียดไม่เป็นไร ยังไงก็ต้องตี ยังไงเราก็มาทำคลิปแล้วไม่ตีไม่ได้ เดี๋ยวซื้อตัวล้อกัน แป๊บหนึ่งนะ เฮ้ย สงสัยจะหัวร้อนแน่ๆติด2ตัวนี้โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึง สุดยอดเลยจริงๆ ขอให้ติดเถอะ นะ มา ตัวล่อ เป้า เป้าหมายมีไว้พุ่งชน กลัวอะไรติดไปแล้ว1ตัว ตัวนี้แหกกระช่างมัน มาเรามาตีตัวล้อกัน มา1บวก1อย่าพึ่งแหกใจเย็นๆ คอยแหกตอนบวก3โอเค อุ้ยมือสั่นหมดเลยเพื่อนๆใจนี่เต้นตุบตุบตุบ เต้นจนจะออก มาอยู่ข้างนอกแล้วเนี่ยหัวใจเนี่ย เพื่อนๆเคยไหมเคยไหมมีอารมณ์แบบฟินแบบเนี้ย จะตีบวกอะไรแพงๆเนี่ยแม่ใจมันเต้นมือไม้มันสั่นไปหมด โอ้โห หัวเหอหูนี่มันร้อนเผาไปหมด เฮ้ย อยากจะเจอผี โอ้ย1บวก1แหกอีกเฮ้ย ตายตายไม่เป็นไร2บวก2ดู ขอให้แหก แหกไป 1 2เวลาตีตัวล้อนี่เพื่อนๆต้องพยายามชนคล้ายๆเหมือนเราตีตัวหลักนะ ลอกมัน ตามสูตร ก๋วยเตี๋ยว นะอย่าไปแบบเข้ามาชนปั๊บเลยอย่างเงี้ย มันไม่ดีเดี๋ยว GM ไม่เชื่อ GM จะรู้ <laughs> มันเกี่ยวไหมเนี่ย ฮะ อ้าว โอ้โห บวก3ติดอีก ไม่ไหวอะไรงี้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งใจเย็นๆ ไม่ได้เลย ใจร้อนเดี๋ยวเพียงพัม เดี๋ยวจะหัวร้อนไปกันใหญ่ มันต้องตีให้มันแหกตามสูตร จริงๆสูตรต้องบวก3นะ2บวก1แหก2บวก1แหก2บวก1แหกอย่างเงี้ย สัก2-3ชุด แล้วค่อยตี สูตรของฉันเลยนะ ทำลายบวก0ก่อน อย่าให้มันขึ้น อย่าให้มีบวก0ขึ้น ในหน้าที่เราจะตี ในหน้าระดับเนี่ย อย่าให้มีบวก0มันไม่เป็นสิริมงคล 1 2 3 แหก แหกตัวนี้เดี๋ยวตีเลยนะ เพ่ง โอเค สวยงาม มา ทีนี้ ในหน้าระดับก็จะเหลือแค่ หน่อย255 ล้าน โอ้โห ติดนี้เดี๋ยวมีบวก8แน่นอน จริงๆ ต้องมีบวก8ถ้าติดนะ อย่างน้อยต้องสไนเดอร์เนี่ย ต้องโดนแล้วล่ะ ถ้าหน่อยติด มา 1 2 3 4 5 6 และ 7 ไป หน่อยบวก7ให้โลกรู้ ว่ามันแหก เขียเอ้ย โอ้ย หัวร้อน หูชา หน้ากูนี่หยิกไม่เจ็บแล้ว โอ้ยเพื่อนๆ โอ้ย ทำไมมันไม่ติด โอ้ย ไม่เป็นไร โอ้ เรามาดู stat กัน นอยเออร์ ดู เฮ้ย นี่นอยเออร์บวก0 <laughs> เป็นยังไง stat สวยไหม โอ้ย ชิบหาย โอเคเพื่อนๆ ขอเอาหัวไปแช่ตู้เย็นแป๊บหนึ่ง นะ ฝากกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮีโร่มิกด้วยนะ อนาคตอันใกล้นี้เดี๋ยวมีตีบวกมาให้ดู อาจจะเป็นบวก8ก็ได้ ใครจะไปรู้ ยังไงฝากกดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆ ไปก่อน สวัสดีจ้า